สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพัชระเพชรรัตน์กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนปัญญาวิตังชั้นประถมศึกษาปีที่6/2วันนี้ผมจะมาแนะนำครูประจำชั้นของผมครับ ครูประจำชั้นของผมชื่อ นางสุภัตราสิทธิศักดิ์ชื่อเล่นชื่อเอเป็นครูสอนภาษาไทย นิสัยใจดีกับนักเรียนทุกๆคน เป็นครูประจำชั้นป.6/2 ครับ